หายดูวัสดุ natzilla เดสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกัน natzilla นะครับผมวันนี้เนี่ยมากับอีเวนต์ใหม่ของเกม Fate Grand Order อีเวนต์มีชื่อว่า ศึกประลองยุทธเริงระบำ แห่งประเทศแห่งเงานะครับผมซึ่งก็จะเป็นอีเวนต์ของชิโชนะ แต่ตอนแรกเนี่ยทุกคนก็คาดการณ์ว่าจะเป็นอีเวนต์แบบเอ้ย ต่อสู้กับบอสระดับยากหรือเปล่า ไม่ครับผมรอบนี้มาเป็นบอร์ดเกมเลยจ้ะและทีนี้เนี่ยขอบอกก่อนว่ารอบนี้เนี่ยผมใช้บัญชีรองในการอัดนะครับผมเพราะว่าบัญชีหลักเนี่ยผมเล่นจบไปแล้วและอัดส่วนที่ตัวเองเล่นไว้แหละ แต่กะว่าจะมาเก็บในเรื่องทีหลัง พอมาดูปั๊บ เอ้า ดูเนื้อเรื่องย้อนหลังไม่ได้เว้ย ก็เลยแบบ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาบัญชีรอมาเล่นก่อนแล้วกัน ผมเดาว่ามันน่าจะปลดเนื้อเรื่องให้ดูได้ภายหลังในทีหลังนะครับผมไม่ใช่ตอนนี้แต่ว่า อ่า ตอนที่ทำการอัดวิดีโอเนี่ยมันไม่สามารถดูย้อนหลังได้ ก็เลยต้องใช้อีกบัญชีหนึ่งในการมาอัดวิดีโอนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้ากันเลยแล้วกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นโพลเล่านะครับผมมีชื่อตอนว่าศึกประลองจุด เริงระบำแห่งประเทศแห่งเงาโพเล้านั่นเอง โอเค เข้ากันเลย แล้วก็บัญชีรองของผมเนี่ยมันเป็นบัญชีที่ยังไม่ได้เข้าสู่บท Lost Belt นะ เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องบางส่วนเนี่ยอาจจะต่างกันนิดนึง อาจจะเจอดาวินชีจังตอนที่ยังโตอยู่นะครับผม โรลี่ยังไม่โผล่ เดี๋ยวเผลอตั้ง auto ไว้ เกือบไปแล้วย้อนหลังไม่ได้ด้วยศึกจอกศักดิ์สิทธิ์ การต่อสู้ฆ่าฟันเพื่อให้ความหวังสมปรารถนาของมาสเตอร์เจ็ดคนที่ทำการเชิญเซอร์วันเจ็ดตนออกมา ขึ้นอยู่กับยุคสมัยหรือว่าดินแดนที่จะทำให้กฎกติกาหรือว่าขนาดของมันเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปได้ แต่ มันก็ยังคงเป็นการต่อสู้แข่งขันเพื่อชิงเอาชนะมีชีวิตรอดอยู่ดี แต่ว่าการต่อสู้นั้นไม่ใช่แค่เอาเซอร์วานไปออกข้างหน้าแล้วจะสามารถชนะได้ จำเป็นต้องมีการคิดพิจารณาจำเป็นต้องเลือกช้อยจำเป็นต้องตัดสินใจจำเป็นต้องคิดหนัก หรือก็คือจำเป็นต้องมีประสบการณ์ โตมามันก็ประมาณนั้นนั่นแหละแล้วทำไมอยู่ๆชิโชใส่ชุดบันดี้เลยปะ ยืน ทำความเคารพ ค่ะค่ะ ดีมาก ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยนะเออชุดนั้นมาอะไรหรอคะทำไมถึงใส่ชุดนั้นอยู่หรอคะ ค่ะค่ะ ตอนที่เจอกันที่ทางเดินเนี่ยอยู่ๆก็โดนเลชิปมา คุณสกาฮะคะนี่มาอะไรกันแล้ว ชุดคอสตูมอันนั้นน่ะมาอะไรกันคะ natzilla สองเพราะว่าเป็นบัญชีสองนะครับแล้วก็มาชู ตอนนี้ ในสถานการณ์นี้นั้นฉัน ไม่ใช่เซอร์วานของเจ้า ฉันจะเป็นผู้ที่ทำการสั่งสอน เป็นผู้ชี้นำ ใช่แล้ว เป็นผู้ที่จะเป็นอาจารย์ อาจารย์เหรอ ปกติก็เป็นชี้โชว์อยู่แล้วนะ เออมือจงสดับรับฟังดีๆซะทั้งสองคน ค่ะ ค่ะ อืม อ่ะ โทษที ขนาดหน้าจอเนี่ยอาจจะโดนย่อไซส์ลงมานิดนึงนะ พอดีมาเล่นบัญชีรองเนี่ยมันก็อยู่ในคนละเครื่องนะครับผมการตั้งค่ามันต้องเปลี่ยนแปลงนิดนึง ก็เลยมีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับผมขออภัยมาณที่นี้ โอเค มาต่อกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ให้เรียกว่าสกาฮะเซนเซ ค่ะ สกาฮะเซนเซ จัดไปเลยค่ะ สกาฮะเซนเซ เออมือ การเดินทางเพื่อทำการแก้ไขประวัติศาสตร์มนุษยชาตินั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เซอร์วาเนี่ยก็ว่าไปอย่างหนึ่ง แต่ master น่ะยังมีประสบการณ์ไม่เพียงพอในฐานะของ master นี่เราเป็น master มาห้าปีแล้วนะ ยังไม่พออีกเหรอ นั่นน่ะ อ่า ก็เพราะว่าเป็น master คนสุดท้ายของมนุษยชาตินี่นะ การจะรับการสั่งสอนจากผู้ที่มีประสบการณ์มาเนี่ย มันคงเป็นเรื่องยาก ถ้าเกิดตามหาดีๆแล้วก็อาจจะมีเซอร์วานที่มีประสบการณ์เคยเป็น master มาก่อนก็ได้ อ้าวเวเบอร์คุงกับเอมิยะคุงมาแล้ว แต่ว่าสกาฮะซังคะ มันก็มี simulator ที่สำหรับจะให้รุ่นพี่ อ่า master น่ะ สามารถสั่งสมประสบการณ์ได้นะคะ สิ่งนั้นน่ะสามารถยืนยันได้เพียงแค่การเคลื่อนไหวในการต่อสู้เท่านั้น การต่อสู้ที่เกี่ยวกับมนุษยชาตินั้นน่ะจำเป็นต้องดูภาพใหญ่ จะว่าไปแล้ว master กรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยในตอนนี้นั้นคืออะไร หนึ่ง ไม่สามารถปกป้องมนุษยชาติได้ สอง ตาย น่าจะเป็นการตายนะครับผม ถ้าเกิดเราตายไปเนี่ยจะไม่สามารถปกป้องมนุษยชาติได้นั่นเอง ไป อืม ถูกต้องแล้ว เซอร์วาน ถ้าไม่มี master อยู่ก็จะไม่สามารถมีตัวตนได้ master นั้นจำเป็นต้องมีชีวิตรอดให้ได้ ในเมื่อตอนนี้มีเพียงแค่ master คนเดียวบนโลก พวกเรานั้นมีเพียงแค่เจ้า เจ้าจึงมีชะตากรรมที่จำเป็นต้องชนะต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่านั่นน่ะไม่ได้มีความหมายว่าจำเป็นต้องชนะการต่อสู้เรื่อยๆหรอกนะ ถึงแม้จะสามารถชนะการต่อสู้ทางนี้ได้ แต่ตอนสุดท้ายพ่ายแพ้แล้วก็อย่างนั้นมันก็ไม่ได้ไม่ใช่หรอ ในทางกลับกัน ถึงแม้จะแพ้แล้วหนีออกไปก็ตาม แต่ถ้าเกิดสามารถมาแก้ไขสถานการณ์ในภายหลังได้น่ะ แค่นั้นก็พอแล้ว เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ เรียนรู้จากชัยชนะ นั่นคือความหมายของศึกแนวหน้าจอกศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำต่อจากนี้ ศึกแนวหน้าจอกศักดิ์สิทธิ์ เออมือเพื่อสิ่งนั้นแล้ว ข้าจึงทำการเตรียมพร้อมและทำการสรรสร้าง เขตแดนประเทศแห่งเงาที่เป็นเขตแดนของตัวข้าขึ้นมา แน่นอนอยู่แล้ว ในสงครามครั้งนี้ ถึงแม้จะพ่ายแพ้ไปก็ไม่ได้หมายถึงความตาย แต่ว่าถ้าสามารถชนะการต่อสู้ได้เรื่อยๆแล้วก็ จะมอบจอกศักดิ์สิทธิ์ให้เอามาจากไหนฟะฟูให้ง่ายๆแบบนั้นเนี่ยนะ แต่เดี๋ยวก็สิ จอกศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ มีการแอบของแบบนั้นไว้อยู่งั้นเหรอ อันนี้เป็นดาวิชีตอนโตนะ เพราะว่ายังไม่ได้เข้า Lost Belt นะจ๊ะ ของแบบนั้นควรจะทำการรายงานก่อนนะสำหรับคานเดียในตอนนี้นั้น น่าจะต้องการมันมากไม่ใช่เหรอ แต่ว่าคนที่หามันเจอนั้นคือตัวฉัน ดังนั้น ฉันจะขอใช้ตามที่ตัวฉันต้องการ อาฮาโม ก็เพราะแบบนี้แหละไอ้เจ้าวีรชนจากยุคสมัยแห่งเทพเนี่ย และแน่นอนทางฝั่งของศัตรูนั้นก็มี master อยู่ แล้วใครมาเป็น master ฟะ ในจุดแปรผันนั้นก็ใช่ว่าจะมี master คนอื่นอยู่นะนะ แต่แต่ว่าชิโชใน Lost Belt ไม่มีนะ แต่ก็น่าจะมีคนที่ทำการสั่งการการต่อสู้อยู่นั่นแหละ อย่าอย่างนี้นี่เอง ทางฝั่งศัตรูเนี่ยมี master อยู่สินะคะ master ฝั่งศัตรูนั้น ถึงแม้จะรู้สึกแปลกๆตั้งแต่แรกก็ตาม แต่คงจะเพียงพอที่จะใช้ในการต่อสู้หึเป็นใครกัน มามาเดี๋ยวก็รู้เองแหละ ทำไมทำหน้าแบบมือเดียวคุงใส่หน้ากากด้วยอะไม่ใช่คนที่จำเป็นต้องเอ่ยนามหรอกนะ แต่ถ้าเกิดจะให้พูดแล้วก็ มิสเตอร์เอ็มจ้าขอเรียกเช่นนั้นแล้วกัน ถ้าเช่นนั้นรุ่นพี่เนี่ยก็แค่จำเป็นต้องชนะเซอร์วานที่มีมิสเตอร์เอ็มสั่งการก็พอใช่ไหมคะ ไม่พูดดักหรือว่าตบมุกอะไรสักหน่อยหรอจ้ามาชูจัง เออมือนี่จะเป็นการต่อสู้ที่แตกต่างจากที่ผ่านมา มันเป็นการต่อสู้ต่อเนื่องที่โหดร้ายและเข้มข้น แน่นอนไอ้เรื่องอย่างจงต่อสู้จนกว่าจะตายโดยที่ไม่ต้องพักนั้นน่ะ ฉันไม่คิดจะ ไม่สิ ไม่คิดจะ เหมือนอยากจะพูดเต็มที่เลยนะคะรุ่นพี่ นั่นสิ ไม่คิดจะพูดหรอกนะ กัดฟัน <laughs> ถึงกับกัดฟันกันเลยทีเดียว เฮ้ย ตัวข้าเองเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว ครั้งนี้เนี่ยเป็นการสั่งสมประสบการณ์การต่อสู้พิเศษเท่านั้น ดังนั้น จึงทำการเตรียม การฝึกซ้อมและการต่อสู้จริงขึ้นมา การต่อสู้จริงนั้นก็คือศึกจอกศักดิ์สิทธิ์ และการฝึกฝนนั้นก็คือ ดูสิ่งนั้นซะ สิ่งไหนเหรอ โห เหล่าทุกคนที่มารวมตัวกันมาเพื่อทำการฝึกซ้อมการต่อสู้ วัตถุดิบมากมาย และก็สถานที่แลกของขวัญนั่นมันหรือว่า เทศกาลบล็อกไฟ รออยู่เลย หมุนกล่องหมุนกล่อง อืม เป็นไงอ่ะ น่ามั่นใจมาก ถูกต้องแล้ว นี่ไม่ใช่ตัวฉัน ที่จะโดนพูดลับหลังว่า การจบการศึกษาของเหล่าลูกศิษย์นั้นคือความตายหรอกนะ เออโตไอ้นั่นน่ะ เอ้า ของญี่ปุ่นเนี่ยมีคำพังเพยอยู่ไม่ใช่เหรอ แหกับแส้ไงห้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แหต้องเป็นลูกอมสิเฟ้ย คือของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีคำพังเพยว่าลูกอมกับแส้นะครับผมคือ ก็คือว่าจำเป็นต้องให้ขนมนะ แล้วก็ต้องใช้แส้เคี่ยนด้วย คือต้องมีการให้รางวัล แล้วก็ลงโทษกันสลับกันไปจะได้แบบสามารถทำให้คนเก่งขึ้นมาได้นะครับผม ไอ้นี่กลายเป็นอามิกับมูจิ หรือก็คือแหกับแส้เฉยเลย ใช่แล้วใช่แล้ว แหกับแส้ยังไงล่ะ ก็เลยคิดถึงความสนุกแล้วก็การฝึกฝนที่ทรมานขึ้นมายังไงล่ะ เข้าใจดีแล้วค่ะ คุณสกาฮะ แล้วก็ หืม ค่ะ ก็มีเรื่องที่อยากจะถามเรื่องเดียวกันกับเมื่อสักครู่นะคะ ไอชุดนั้นมาอะไรกันเหรอคะ หรือว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับศึกแนวหน้าจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ เปล่าหรอก มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย หรือว่าเป็นการดัดแปลงร่างวิญญาณโดยใช้รูนเหรอคะ อย่าไม่ใช่ ฟอฟอ อันนี้น่ะ เมื่อเช้า พอตื่นขึ้นมา มันก็เป็นแบบนี้แล้ว เอ๊ะ เป็นง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ยนะ มา มา ไม่เป็นไรหรอกนะ ก็มันเข้ากันดีไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมล่ะ เรื่องนั้นก็มาน่ารักจ้ะ น่ารักค่ะ มันดูเข้ากันดีกันมากเลยค่ะ ถึงแม้ตัวมาสเตอร์ ไม่สิ ทุกคนเนี่ย อาจจะไม่รู้ว่าจะวางสายตาไว้ตรงไหนดีก็ตาม แต่ว่านั่นก็ดีแล้ว อย่าอาจจะไม่ดีต่อการศึกษาของท่านเจ้านายก็ได้นะนะ แต่ถ้าเกิดรู้สึกดีใจแล้วก็แค่นั้นก็เพียงพอ ขนาดแมวเองก็คงจะรู้สึกลำบากใจถ้าเกิดจะต้องมีชีวิตในการกินอาหารแมวกระป๋องราคาถูกตลอดเวลา บางคราก็คงอยากจะกินอาหารกระป๋องระดับโกลเด้นบ้าง ก็เพราะแบบนั้นบันนี่ของสกาฮะเนี่ย ก็เป็นของขวัญจากตัวฉันยังไงล่ะ เองนี่เองตัวการกูจบมากทาโมแคท คอนเซปต์นั่นคือ sexy and เผด็จศึก ตั้งแต่กาลอดีตบันนี่นั้นน่ะโดนกล่าวกันว่ามันแข็งแกร่งมากในการต่อสู้โซโล่ แต่ช้าแต่ก็สามารถตายได้จากความเหงา มาชูเองรับด้วยไหมล่ะ ความทรงจำที่ dangerous จะคืนกลับมานะ เอาสิ เอาสิ เอาด้วยสิ เอาชุดบันนี่ของมาชูจังมาด้วยสิ ขอของฉันด้วยเหรอคะ ต้องเอามาสิ อ่ะพลาดแล้ว ขอโทษ ลืมไปเลยว่าตัวฉันมีชุดนั้นชุดเดียวเท่านั้น โถ เอาจอกศักดิ์สิทธิ์ไปแลกเป็นชุดเลยก็ได้จ้ะงงั้นเหรอคะโอ้ดูมีความรู้สึกเสียดาย มะไม่สิ ไม่ได้หมายถึงว่าอยากจะแต่งหรอกนะคะ แต่ว่าค่ะ แต่ว่าทำไมถึงให้บันนี่ costume กับตัวฉันล่ะ จะทำไมอะไรกันเล่า ฉันอะรู้ดีอยู่นะสกาฮะ จ๋า พักหลังๆเนี่ยพยายามอยู่เต็มที่อยู่ไม่ใช่เหรอ ฉันเนี่ยมันอ่อนไหวกับเรื่องแบบนั้นนะ ก็รู้เรื่องการทำถุงมือจากหม้อยามค่ำคืนด้วยนะ เอิมของอร่อยเนี่ยให้มีเพียงแค่เป็ดกับต้นหอมก็พอแล้วนะ ก็เพราะแบบนั้นก็เลยทำการทำชุดขึ้นมาด้วยมือของแมวนี้ ก็คิดมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่ามันดูเข้ากันดีนะ วันที่มีบทบาทของตัวเจ้านั้นน่ะจะใส่ชุดเดิมๆก็กระไรอยู่ไม่ใช่หรือจะติดใจไปหรอกนะมันก็เป็นของขวัญของผู้ที่พยายามยังไงล่ะห้อง งงั้นเหรอ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการให้ของขวัญกับตัวเองสินะ มันแปลกๆหรือเปล่า แต่มันก็ดีนะนะ จะมาคิดต่างไม่เห็นด้วยส่งเรื่องเคลมนั้น กรุณาส่งไปทาง universe ทางนู้นไป ถ้าเช่นนั้นลาก่อนเหล่าคานเดีย animal girl เอ๋ย เอาไว้เจอกันในศึกตัดสินแล้วกันนะ และก็ถ้าเกิดอยากจะให้ชุดนั้นอยู่ตลอดน่ะ กรุณามาติดต่อด้วยแล้วกันนะ ไปเฉย อะฮึม เอาเป็นว่านะ ในศึกสงครามครั้งนี้เนี่ย มีสิ่งที่จำเป็นต้องคิดอยู่มากมายเลย ยกตัวอย่างเช่นการอัญเชิญ ไม่ใช่หมายความว่าจะมีเซอร์วานที่สามารถเข้ากันกับทุกสถานการณ์ได้ กำลังใจ skill แล้วก็โฮกุที่แต่ละตนมี ลักษณะเฉพาะ personality ไม่พอนะ จะเป็นชัยชนะที่ไร้บาดแผล หรือว่าชัยชนะแบบเฉียดฉิว หรือว่าจะเป็นการพ่ายแพ้ที่เจ็บปวด หรือว่าจะเป็นการพ่ายแพ้เพื่อเชื่อมต่อสู่อนาคต มันคือศึกสงครามที่จะทำการปรับตัวเองให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้ natzilla สอง เพราะบัญชีสอง จากนี้ไปตัวเจ้ารวมกันกับเหล่าเซอร์วานจงร่วมกันคิดต่อสู้และชนะมาให้ได้ ก็จงเข้าใจถึงกองทัพของตัวเองและทำการท้าสู้ด้วยแล้วกันนะ เตรียมพร้อมเสร็จหรือยังล่ะ เริ่มได้เลยค่ะ จัดไป เออมือตอบได้ดีมาก ถ้าเช่นนั้นจากนี้ไปศึกแนวหน้าจอกศักดิ์สิทธิ์ เริ่มต้นขึ้นนะตอนนี้ และก็ได้เพชรหนึ่งเม็ดจ้า ดูเนื้อเรื่องอย่างเดียวแล้วได้เพชรนี่มันดีจริงๆเลย แล้วก็เราก็มาสู่ศึกแนวหน้าจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับผมมันเรียกว่า Grail Front โดยที่เราแต่ละวันเนี่ยจะมี quest ขึ้นมาใหม่วันละ quest นะครับผมมีทั้งหมดเจ็ด quest อันนี้ผมเล่น มาอัด quest ตอนวันที่สามก็เลยสามารถปลดมาเล่นได้สาม quest เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะมาเล่นด่านแรกให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไง โอเคเข้ากันเลยนะครับผม Grail Front อาจารย์ใส่ชุดบันนี่น่ารักจังเลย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  ซึ่งในศึก Grail Front เนี่ยมันก็คือบอร์ดเกมดีๆนั่นเองละจ้า มาเดี๋ยวรอ loading ก่อน โอเคเข้ามาแล้ว ก็ศึก Grail Front นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเราเนี่ยก็จะมีตัวเซอร์วานที่เขาบังคับว่าจะมีตัวอะไรบ้างที่เราสามารถใส่ได้นะครับผมในด่านแรกเนี่ยสามารถใส่เซเบอร์เบอร์เซอร์เกอร์ไรเดอร์ได้ แล้วก็มี total cost สูงสุดด้วยนะ ว่าไม่เกิน สี่สิบหก cost เพราะฉะนั้นต้องคิดด้วยว่าจะใช้ตัว rare ตามเยอะๆ แล้วก็ใส่ ซี อี หรือว่าจะใส่ตัว rare ศูนย์ไม่กี่ตัวแล้วก็ใส่ไม่ใส่ ซี อี อะไรแบบนั้นก็ได้นะครับผมก็ต้องมาคิดวางแผนว่าจะใส่ตัวละครกี่ตัว และฝั่งศัตรูรอบนี้เนี่ยมีอยู่ สี่ ตัวนะครับผมซึ่งรอบนี้ผมจะเอาจัดทีมยังไงดี โอเค ทีมที่ผมใช้ผมใส่แค่ สอง ตัวพอเป็นเบอร์เซอร์เกอร์แจนอยู่นะครับผมใส่เพิ่มพลังโจมตี Buster ไปแล้วก็เอาไรเดอร์ดาวินชีจังติดไว้เผื่อไว้กันตัว Buster หลักๆเนี่ยผมกะว่าจะให้โจรดำชุดว่ายน้ำเนี่ยโดยเดี่ยวนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยไปก็มีคำเตือนว่าพอเริ่มปั๊บเนี่ยไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้อย่างการเสริมแกร่งหรือว่าการอัญเชิญได้นะครับผมจนกว่าศึก Grail Front อันนี้เนี่ยจะจบลงโหลดนานจุง มาเริ่มแล้ว หลักๆของการต่อสู้นะครับผมคืออ่ะมันมีบอกว่าเราสามารถเคลื่อนไหวตัวละครได้โจมตีได้ซึ่งการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะใช้ ห้า point นะครับผมซึ่งในแต่ละ turn เนี่ยเราจะมี ยี่สิบห้า point และก็จุดมุ่งหมายในการชนะเนี่ยก็คือเราต้องจัดการ servant ของศัตรูทั้งหมดหรือว่าโจมตีตัวของ master สามรอบโจมตี master สามรอบก็สามารถชนะได้เช่นกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเราให้แจนหนุขยับขึ้นหน้าไป สาม ครั้ง แล้วก็จบ turn ตัวอื่นอยู่เฉยๆแล้วมันส่งอะไรมา อ่าฮะ ถ้าเกิดเราเดิน หนึ่ง สอง สาม นี้ไปมันจะโจมตีเราได้เพราะฉะนั้นเราจะเดิน หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เอ๊ะมันโจมตีได้อยู่ดีนี่หว่า อ่า หนึ่ง สอง สาม เราถอยเราอยู่ตรงนี้ ดูสถานการณ์ ให้มันขยับเข้ามาอีกนิดนึงเราจะได้โจมตีได้ โอ้ โอ้นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วเราก็สามารถจัดการได้นะครับผมหรือว่าเราจะหนีไปเลยก็ได้นะแต่ว่าหนีไปเนี่ยมันก็ยังสามารถโจมตีเราได้อยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะโจมตีมันก่อนจงเชื่อมั่นในแจนุ เอ๊ะ Buster ของแจนุมันใช้กี่ turn วะ มัน buff กี่ turn นะหนึ่งหรือสาม turn จำไม่ได้ ไม่เป็นไร เอ่ออ๋อหนึ่ง turn โอเคไม่เป็นไรเรา
修羅になるわ。
buff ไปเลย
羅刹と化すわ。
ความเจ๋งของแจหนูเนี่ยคือมันมีหลบหนึ่งครั้งทุก
修羅になるわ。
turn นะครับผมอยู่ได้สาม turn มั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม อยู่ได้สาม turn นะครับผมหลบได้หนึ่งครั้ง โอเคเดี๋ยวเราจัดการ
すた、それね。
มันก่อน น่าจะไหวมั้ง คิดว่าไหวนะ
はっせまだまだ。チリアクタとカセ。
โอเคพอ
羅刹と化すわ。
แต่ก็มีความเฉียดอ่าหวาดเสียวอยู่หน่อยๆ
我が炎で溺れ死になさい。決め台詞としてはいまいちか。
เพ่ง แล้วก็โจมตีอีกทีหนึ่งเพื่อทำการ เชือดมัน แล้วมันก็ขึ้นว่าเน็ตต่อไม่ติด <laughs> มาไม่เป็นไร รู้สึกอีเวนต์นี้เน็ตชอบหลุดบ่อยนะครับผม มามาอีกรอบแล้วรอบนี้เราใช้ buff เพิ่มพลังโจมตีเพราะว่า Buster มันหายไปแล้ว โจมตีหนึ่งสองสาม
行くわ。それ叩くわ。
น่าจะสามารถจัดการได้ อ๋อแล้วก็ศัตรูเนี่ยอ่า servant ทุกตัวนะครับผมมันจะมีสองไลน์ถ้าเกิดจัดการไลน์แรกเสร็จปั๊บเนี่ย
まだまだ。
เอช พี มันจะแตกไปหลอดหนึ่งแล้วจะสามารถฟื้นพลังเต็มได้
チリアクタとカセ。羅刹と化すわ。我が炎で溺れ死になさい。決め台詞としては
เรียบร้อย อีเวนต์รอบนี้เนี่ย พวกตัวละครที่สามารถใช้หลบโล่อมตะที่อยู่มากกว่าหนึ่ง turn ได้ดีมากครับผม หรือ หรือ หรือตัวที่มีกัตเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นกัน โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ เดี๋ยวไอ้นี่เนี่ยมันน่าจะเดินมาด้านล่างเพื่อมาจัดการตัวเรา เราไม่ต้องไปสนใจมัน เราไปจัด เราไปอัดตัวของ master ของศัตรูเลย เนี่ย มันค่อยๆมาแล้ว เราจะอัดตัวของ master ของศัตรูเลยครับผม เดี๋ยวมาตรงนี้เลยแล้วกัน อ่ะ จบ turn แล้วเดี๋ยวไอ้เจ้าบาเบตเนี่ยน่าจะโจมตีมา มันจะโจมตีไหม เอ้ย ไม่โจมตีเว้ย อ๋อ นึกว่าจะหนีอย่างเดียว โจมตีมาตามคาด อ่ะ โจมตีมาเลยจ้ะ โจมตีอีกทีหนึ่งไหม อ๋อ โจมตีแค่ทีเดียว สบายเรา ทีนี้เรายังมีหลบได้อยู
いく叩くわ。
่ มันจะตายไหมเนี่ย ขอให้ตายเถิด ได้โปรด
はっせまだまだ。
โอเค คิดที่ข้อ ตายพอดี
チリアクタとカセ修羅になるわ。
แล้วก็จบเทิร์นของศัตรู
我が炎で溺れ死になさい。決め台詞としてはいまいち。
อ่ะ ถึงเวลาไล่ล่ามันแล้ว เดี๋ยวมันต้องหนีต่อแน่เลยอ่ะ หนียาวๆเลยเว้ย อ่ะ แล้วก็เราจะให้ไปล้อมมัน หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวมันจะมาโจมตี master เราละ เอาแล้วไง อ่ะ แย่แล้ว เล่นพลาดนิดนึง เพราะว่ามันเดินข้ามมาตรงนี้ได้ เราต้องอ้อมไปจับมัน ซึ่งมันมาหาตัว master เราแล้ว เอาไงดีเนี่ย โอ้โห แพ้ทางด้วยนะท่าน ไม่เป็นไร เอาอุดไว้ก่อน
死になさい。
ตาย แต่ไม่เป็นไร เพราะเซอร์วานตัวหนึ่งเนี่ย มันมี เอช พี สองหลอด แต่ไม่ใช่ใจอยู่เหลืออีกหลอดหนึ่ง
死になさい。
เฮ้ย รอดเว้ย <laughs> โอเค
黄金律にも種類があるのさ。
ติดหลบไปด้วยแล้วกัน
うん、このアングルバッチリ。ま、お、任せて。いくよ。せーの。降り注ぎまーす。狙いを定めて、発射。どう？これが最新の戦いさ。
เอาล่ะ เดี๋ยวมันต้องหนีไปทางไอ้นั่นได้ เพราะฉะนั้นเราต้องอ้อมไปตีมัน อ้อมไปตีมัน มาสเตอร์ มาตรงนี้ เดี๋ยวมันจะโจมตีดาวินชีจังแน่นอน โอ้มันมาโจมตีแจนดูแทนไว้ผิดคาด ไม่เป็นไร มาโจมตีมาเลย จะได้อีกทีหนึ่ง
これはどう？
เอาสามทีเลยเว้ย
じゃあこれは？
<laughs>
羅刹と化すわ。修羅になるわ。羅刹と化すわ。いくそれ行くわ。はっ。
จริงๆไปฆ่าทุกตัวน่าจะง่ายกว่ามั้งเนี่ย
チリアクタと化せ。修羅になるわ。この刀に切れぬものはないのよ。手作りだ。
เอ้าหนีเหรอ หนีเหรอจ๊ะ เดี๋ยวเอามาสเตอร์มาอุดตรงนี้ก่อน เอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้สิ มันโจมตีหนึ่ง อ๋อ ไม่เป็นไร ถึงมันจะมาโจมตีมาสเตอร์เรานะ เดี๋ยวเราจะ เรายังหนีได้ แต่ว่าศัตรูเนี่ย มันจะหนีจากเราไม่พ้นนะครับผม มา อุดทุกรูแล้วเนี่ย เอาดาวินชีมาอุดตรงนี้ด้วย มีความเป็นไปได้ว่ามันจะเอาคาเมล่ามาโจมตีตัวมาสเตอร์ของเรานะครับผม แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมยอม มันจะอัดไหม ไม่อัดเหรอ ไม่อัดก็เสร็จเราสิ เราเอา หนึ่ง สอง อัด หนึ่ง โอเค ทีนี้ เดี๋ยวมันต้องมาโจมตีตัว master เราแน่นอน แต่เราจะเอา master อยู่ตรงที่เดิม เพื่ออุดไม่ให้ศัตรูเนี่ย ไม่ให้ไอ้เจ้ามูเนลเนี่ยมันสามารถหนีพ้นนะครับผม แล้ว turn หน้าน่าจะจบ เพราะมูเนลมันไม่มีที่หนี นี่ไงมันมาโจมตี master ตามที่คาด โอเค แล้วก็ศัตรูเนี่ยมันเหลือ point อยู่สองจุด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาดาวินชีมาอัด master หนึ่ง อัด master สอง แล้วก็จบเกม นั่นแหละ ไม่ได้ยากครับผม แค่วางตัวหมากดีๆ หรือว่าถ้าเกิดมีตัวแบบ master ดีๆ ที่สามารถเก็บได้ทั้ง ไอฉากนะครับผมก็ใช้ตัวนั้นไปเลยก็ได้ หรือว่าจะมาหาทางอ้อมไม่ให้ master มีที่หนี แล้วก็อัด master สามที แล้วก็ชนะก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ได้หยดจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเก็บครบเจ็ด หยดเนี่ยจะสามารถปลด อ่า เอาจอกศักดิ์สิทธิ์ได้หนึ่งอันนั่นเองนะครับผม เป็นอีเวนท์ที่สามารถเก็บจอกศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายมาก เพราะว่าแค่อันนี้เจ็ดอันเนี่ยก็สามารถแลกได้เลยนั่นเองนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปครั้งแรกของอีเวนต์นี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ซึ่งมันเนี่ยจะมีอีกหนึ่งตอนนะ แต่ว่ามันปลดหลังจากอีเวนต์เริ่มไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับผม น่าจะเป็นบท ส่งท้ายหรือว่าจะมีอะไรพิเศษเพิ่มหรือเปล่า อันนี้ยังไม่อาจทราบได้ต้องรอดูก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ